ยากๆไม่ง่ายๆต้องวัดเล็กๆในจังหวัดสงขลาที่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่มาแนะนำเรา
ก็คือประตูเดียวเท่านั้นครับที่เป็นทางเข้าทางออกครับผม
อา
ครับ ฮะแล้วก็ในสมัยก่อนใช้ทำพิธีเกี่ยวกับปลุกเสกเครื่องรางของขลัง อยู่ยงคงกระพันแล้วก็ศาสตราวุธครับผมจะทำพิธีกันในนี้ฮะ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็แต่ปัจจุบันนี่วัดศิริวรรณาวาสนี่ส่วนมากเขาจะมานั่งสมาธิกันในโบสถ์ครับผม
อ๋อ อ๋อ
ที่นี่จะเปิดทุกวันครับ แล้วก็ปิด2 ทุ่มฮะ เผื่อไว้เวลาคนทำงานอะไรเงี้ยฮะเข้ามากันอะมาแบบตอนเย็นๆนะฮะมาถึงนี่ก็6
อ๋อ
โมงก็สามารถที่จะมานั่งสมาธิได้ครับผม
อ๋อโบสถ์มีแค่นี้
ครับผมใช่ครับ
อ๋อทั้งวัดนี้มีบริเวณแค่นี้
ครับผม ครับผมจะไปถึงสุดตรงนู้นนะฮะสุดปลายนิ้วผมอะฮะสุดปลายนิ้วผมตรงนู้นครับผมตรงนู้นจะเป็นแท่นแสดงธรรมครับผม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
จะเป็นกุฏิของพระท่านเลื่อนครับผมเป็น
ค่ะ
เจ้าวาดองค์แรกของที่นี่ครับที่วัดสิริวรรณาวาสแล้วก็ตรงนู้นที่เป็นตึกก็จะเป็นห้องน้ำครับผม
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีพระสงฆ์อยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ
ทั้งหมดจำนวน5 รูปครับอยู่ด้านล่างหมดเลย
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะอันนี้เป็นอะไรเหรอคะ
แล้วก็ส่วนมาก ครับผมส่วนมากเขา อันนี้หอระฆังครับ
อ๋อหอระฆังเก่า
ครับผมหอระฆังเก่าครับผม แต่เดิมทีแล้วทั้งหมดตรงนี้ฮะบริเวณนี้ณจุดนี้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผมตรงนี้เป็นที่ทรงงานครับ อันนี้ของเดิม อันนู้นจะเป็นที่ประทับของท่าน
อ๋อในโบสถ์น่ะเหรอคะ
แต่ตอนนั้นที่ท่านครับผม แต่ตอนนั้นที่ท่านมาก็ยังไม่เป็นโบสถ์ครับผม
อ๋อ
หลังจากที่ท่านกลับไปแล้วครับ ได้สร้างขึ้น
อ๋อ
ครับผม แล้วก็ตรงบริเวณส่วนนี้ฮะจะเป็นหาของทหารหลวงหมดเลยครับผม
ค่ะ อ๋อ
ไปด้านนู้นก็จะเป็นทะเลสาบสงขลาครับผม
อ๋อค่ะ
ฮะจะเป็นการลำเลียงพวกม้าพวกอะไรเงี้ย เลยมีท่าม้าอยู่ตรงนู้นครับผม ท่าขึ้นม้าท่าเทียบม้าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อๆขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ได้ความรู้
ครับผม
กรมศิลปากรได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานให้สำหรับวัดนี้แล้วนะคะ เพื่อที่ให้คนรุ่นหลังนะคะ ได้เรียนรู้ถึงความเจริญของพระพุทธศาสนาในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองสงขลาตลอดไปค่ะ ทางวัดกำลังขอรับบริจาคในส่วนของปัจจัยหรือว่าอิฐตัวหนอนนะคะ เพื่อใช้ในการปูทางเท้านะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อกับทางเจ้าอาวาสได้โดยตรงเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ